เรามาเริ่มเรื่องด้วยลุงคนหนึ่งแล้วกัน ลุงคนนี้เขาชื่ออับโด วันนั้นน่ะเขากำลังปั่นจักรยานชิวๆของเขารอบทะเลสาบที่ชื่อว่าทะเลสาบมะนาว มันคือทะเลสาบอันหนึ่งในคาเมรูนนั่นแหละ เขาก็ปั่นตามถนนไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็ไปเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งจอดอยู่ข้างหน้าเขา ปั่นเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ก็เห็นว่าบนรถเนี่ยมีบาทหลวงนั่งอยู่ แล้วพอเข้าไปใกล้แบบใกล้สุดๆเลย ก็เห็นว่าเป็นศพนี่หว่า เขาก็ไม่ได้การละ ต้องไปขอความช่วยเหลือ ถ้าเขาขี่ตามไอ้ถนนเส้นนี้ต่อไปเรื่อยๆ เขาจะเจอหมู่บ้านข้างหน้า เขาก็กะว่าโอเคจะไปขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านข้างหน้าละกัน เขาก็เลยรีบปั่นจักรยานต่อไปเรื่อยๆ จนข้างหน้าเขาไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจอดอยู่ริมถนน คนขับก็ยังอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ เขาก็เลยตะโกนเรียกไอ้น้อม แต่ว่าตะโกนเท่าไหร่ไอ้คนขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่หันมาหาเขาเลย พอเขาปั่นจักรยานเข้าไปใกล้ๆมอเตอร์ไซค์ เขาก็เห็นว่าไอ้คนขับเนี่ยมันนอนคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ สภาพก็คือไม่หายใจละ ลุงอับโดแกก็ชิบหายละ หรือว่าอุบัติเหตุวะ มันคืออุบัติเหตุเดียวกันกับบาทหลวงคนเมื่อกี้หรือเปล่า ลุงแกก็เลยรีบปั่นจักรยานต่อไปที่หมู่บ้าน ปั่นไปสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าร่างกายไม่ไหวละ คือเขารู้ตัวดีแหละว่าเขาเป็นคนแข็งแรง เขาปั่นจักรยานเป็นเรื่องปกติ แล้วปั่นจักรยานด้วยระยะทางแค่เนี้ย มันไม่มีทางทำให้เขาเหนื่อยได้ แต่วันนี้เขาเหนื่อยมาก เขาปั่นไม่ไหวแล้ว เขาก็เลยต้องลงจากจักรยาน แล้วก็เดินเข็นแทน ลุงอับโดแกก็เลยเดินตามถนนต่อไปเรื่อยๆ มาเจอรถจอดอยู่บนถนน มีทั้งจอดอยู่ที่เลนซ้าย เลนกลาง แล้วก็เลนขวา แล้วบนรถทุกคันมีเหมือนกันก็คือศพคนขับ แล้วก็คนนั่ง พอเริ่มเข้าใกล้หมู่บ้าน ถนนมันเริ่มชันขึ้น มันเป็นเนิน พอเขาเดินขึ้นไปเนี่ย เขาก็เดินสวนกับผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเดินลงมาข้างล่าง เขาพยายามจะเตือนไอ้หนุ่มคนนี้แล้วแหละว่าอย่าลงไปด้านล่างเลย แต่เขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขาพูดไม่ได้ เสียงเขามันไม่ออกมา สุดท้ายทั้งสองคนก็เลยทำได้แค่ shake hand กัน แล้วก็ต่างคนต่างเดินไปในเส้นทางที่อีกฝ่ายเพิ่งผ่านมา พอลุงแกขึ้นมาถึงหมู่บ้าน อาการลุงแกก็ค่อยๆดีขึ้น ในขณะที่ไอ้หนุ่มคนเมื่อกี้กับอีก สามสิบสาม คนที่เหลือที่ผ่านเส้นทางนั้น ไม่มีใครรอดกลับมาสักคน อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ พอครบรอบ สอง ปี คือเดือนสิงหาเหมือนกันปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อโจเซฟ วันนั้นน่ะเขาพาลูกสาวเขามาเที่ยวที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในคาเมรูนเหมือนกัน มันชื่อหมู่บ้านซับบัม ตอนนั้นเวลาประมาณสามทุ่มละ เขาก็ส่งลูกเขาเข้านอน แล้วเขาก็เข้านอนตามปกติ พอหลับไปปุ๊บ รู้ตัวอีกทีคือน่าจะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งละ อากาศมันร้อนอบอ้าวมาก มันเหมือนฝนกำลังจะตกหนัก เขาก็เลยลุกออกจากเตียง เดินไปหยิบถังน้ำ แล้วก็เดินไปหน้าบ้านเอาถังน้ำวางไว้รองน้ำฝน เผื่อจะเอาไว้กินพรุ่งนี้ แล้วก็กลับไปนอนต่อ ไม่มีอะไร สะดุ้งตื่นมาอีกทีคือกี่โมงไม่รู้แต่เขารู้สึกว่าเขาแสบร้อนผิวเขาไปหมดเลย แล้วเขาก็ได้กลิ่นอะไรไม่รู้ฟุ้งไปทั่วบ้านเลย มันเป็นกลิ่นที่เหม็นๆแห้งๆแล้วเขาก็หาที่มาไม่เจอว่าไอ้กลิ่นเนี้ยมันมาจากไหนแล้วโจเซฟก็ได้ยินเสียงลูกสาวเขาที่อยู่ห้องข้างๆลูกเขากรน แต่เสียงกรนมันแปลก เขาเลี้ยงลูกมาตลอดชีวิตของเขาเนี่ยเขารู้ว่าลูกเขาไม่ได้กรนแบบนี้และไอ้เสียงแบบเนี้ยมันผิดปกติ เขาก็เลยลุกจากเตียงจะเดินไปดูลูกว่าลูกเขาทำไมกรนแบบนั้นวะ แล้วก็จะเดินไปหาที่มาของกลิ่นด้วยว่าไอ้กลิ่นเนี้ยมันคือกลิ่นอะไรแล้วมันมาจากไหนแต่ยังเดินไปไม่ถึงครึ่งทางเลยขาเขาหมดแรง แล้วเขาก็ล้มลงไปกองตรงนั้นอะ แล้วก็สลบไป เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีเพราะว่าเสียงทุบประตูหน้าบ้าน ตอนนั้นน่าจะประมาณเก้าโมงเช้าละเขาก็สำรวจสภาพตัวเองเสื้อผ้าเขาเนี่ยมีเหมือนผงแป้งผงอะไรสีแดงๆสักอย่างติดตามเสื้อผ้าไปหมดเลยที่แขนที่ขาที่หน้าเขาเนี่ยมันมีรอยเหมือนเป็นแผลอะไรสักอย่างที่ไม่รู้ว่าไปได้มาตอนไหนเขาก็สลึมสลือลุกขึ้นไปเปิดประตู เปิดมาเป็นเพื่อนเขาอยู่หน้าบ้าน คุยอะไรกับเขาสักอย่างสติสตางค์ตอนนั้นเขาอยู่ไม่ครบมันเบลอไปหมดโจเซฟเนี่ยได้แต่ยืนฟังเพื่อนเขาพูดเขาอยากจะพูดตอบนะจริงๆแต่ว่า เขาพูดไม่ได้ เสียงเขามันไม่ออกมาพอคุยกันเสร็จเขาก็กลับเข้าบ้านกินน้ำกินนมสักแก้ว อาการเขายังเบลอๆอยู่สติสตางค์เขายังไม่ครบ ลูกสาวเขายังนอนอยู่ที่เดิม เขาก็เลยเดินไปนอนข้างๆลูกสาวเขากะว่านอนสักงีบหนึ่งเผื่ออาการจะดีขึ้น ตื่นมาอีกทีตอนนั้นก็คือสี่โมงเย็น สติสตางค์เริ่มกลับมาละ เขาเพิ่งมาสังเกตว่าวันนี้ มันเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงแมลงไม่มีเสียงการใช้ชีวิตของคนในหมู่บ้านที่มีคนอยู่ต้องสี่ร้อยกว่าคน มันเงียบเกินไปเขาก็เลยเดินไปเช็คบ้านข้างๆเคาะประตูเคาะเท่าไหร่ก็ไม่มีใครออกมาก็เลยลองส่องเข้าไปที่หน้าต่างดูภาพที่เขาเห็นคือทุกคนในบ้านเนี่ยนอนอยู่กับที่ ไม่มีใครตื่นขึ้นมาเลยสักคน ต่อให้เขาจะทุบหน้าต่างดังแค่ไหนก็ตามก็ไม่มีใครตื่นแล้วไม่ใช่เป็นแค่บ้านนี้หลังเดียวมันเป็นแบบนี้ทุกหลังเขาก็ชิบหายละกูฝันร้ายแบบวะเนี่ย แล้วก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเมื่อเช้าไอ้เพื่อนเขาอ่ะมันมาเคาะประตูเรียกเขานี่หว่า เขาก็เลยเดินไปเช็คที่บ้านเพื่อนเขาปรากฏว่าเพื่อนเขาเนี่ยก็นอนอยู่เหมือนกันแต่ไม่หลับ เพื่อนเขายังมีสติอยู่ครบแต่ไม่มีแรงมากพอที่จะลุกขึ้นมาได้ โจเซฟก็นึกขึ้นได้ ลูกสาวเขาก็ยังไม่ตื่นนี่หว่า เขาก็เลยรีบวิ่งกลับไปเช็คที่บ้านเขาพยายามปลุกลูกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น เพราะว่าลูกเขาไม่หายใจแล้ว โจเซฟก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะกลับไปหาครอบครัวที่เหลือของเขาแล้วกันที่อยู่ในอีกเมืองหนึ่งที่ชื่อวุม ไอ้เมืองเนี้ยห่างจากหมู่บ้านนี้ไปประมาณห้าสิบห้ากิโลโจเซฟก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อนเขาก็ซ้อนไปด้วยและทั้งสองคนก็ออกจากหมู่บ้านซัมบัมแล้วก็ตรงไปที่เมืองวุม ระหว่างทางเนี่ยมันต้องผ่านอีกหลายหมู่บ้านเลย แต่ภาพที่เขาเห็นคือมันมีสัตว์ตายกันเกลื่อนถนนเลย แล้วก็ไม่มีแสงไฟหรือว่าเสียงของผู้คนจากหมู่บ้านระหว่างทางเลย พอเขาไปถึงเมือง สภาพเขาไม่ไหวละ ครอบครัวเขาก็เลยหามเขาส่งโรงพยาบาล เขาพยายามจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้หมอฟังนะ แต่ว่าเขาพูดไม่ได้ ปอดเขามันเสียหายเกินไป อันนี้คือเรื่องของนายโจเซฟ หนึ่งในคนที่รอดจากเหตุการณ์ทะเลสาบไนออส ไอหมู่บ้านที่โจเซฟอยู่เนี่ย เป็นหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด เพราะว่าไกลจากทะเลสาบไนออสพอสมควร ทีนี้มาเรื่องของคนที่เขาอยู่ที่ทะเลสาบไนออสเลย มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อเช หรือว่าชี หรือว่าเชอ เอาแบบว่าผมจะเรียกเขาว่าเชแล้วกัน เชเนี่ยเขาอินดี้เขาไม่อยากไปอยู่ในหมู่บ้าน เขาก็เลยขึ้นมาอยู่บนเขาสูงๆสร้างบ้าน แล้ววิวบ้านเขาเนี่ยก็คือมองลงมาเห็นทะเลสาบไนออส และข้างๆก็คือหมู่บ้าน ดึกๆคืนนั้นนะคืนเดียวกันกับที่โจเซฟนอนนั่นแหละ เชเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงโคกคากอะไรสักอย่าง มันเหมือนเสียงดินสไลด์ เขาก็เลยเดินออกมาเช็ค มองลงไปที่ทะเลสาบด้านล่าง ภาพที่เขาเห็นคือมันมีแต่หมอกสีขาวเนี่ยคลุมทะเลสาบไว้หมดเลย แล้วไอ้หมอกพวกเนี้ยมันก็ค่อยๆเคลื่อนตัวลงไปที่หมู่บ้านข้างล่าง แล้วก็ค่อยๆลามไปที่หมู่บ้านอื่น เขาก็ไม่ได้คิดอะไร ก็หมอกอ่ะมันก็ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเปล่าวะ เขาก็เลยกลับเข้าไปในบ้านแล้วก็นอนหลับฝันดี ตื่นเช้ามา ออกมาบิดขี้เกียจยามเช้า แล้วก็มองลงไปที่ทะเลสาบด้านล่าง วันนั้นน้ำเป็นสีแดง เขาก็เลยลงไปเช็คเกิดอะไรขึ้นวะ พอเดินลงมาดูก็โอเคแหละ มันมีร่องรอยของดินสไลด์จริงๆ ไอ้น้ำสีแดงนี่ก็อาจจะเกิดจากดินสไลด์ก็ได้ แล้วเขาก็เพิ่งมารู้สึกว่าวันนี้มันเงียบผิดปกติ ปกติเนี่ยมันจะต้องมีเสียงนกยามเช้า เสียงแมลง เสียงอะไรพวกนี้ในป่า แต่วันนี้มันไม่มี เขาก็เลยเดินเข้าไปเช็คที่หมู่บ้าน ภาพที่เขาเห็นคือทั้งคนทั้งสัตว์ ทุกชีวิตในหมู่บ้านตายคาที่ บางคนกองอยู่กลางถนน บางคนห้อยอยู่ที่ระเบียง บางคนตายอยู่บนโซฟา บางคนตายอยู่ที่โต๊ะกินข้าว บางคนตายอยู่บนเตียง มันเหมือนว่าทุกคนน่ะตายทั้งที่ตัวเองยังค้างอยู่ในกิจวัตรประจำวันของตัวเอง แล้วที่แปลกที่สุดก็คือ บนศพอ่ะไม่มีแมลงตอมสักตัว เพราะว่าแมลงก็ตายหมดเหมือนกัน นักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยเอาไอ้สองเหตุการณ์เนี้ยมาลิงก์กัน ว่ามันมีอะไรที่เหมือนกันบ้าง ก็ได้ข้อสรุปว่ามันน่าจะเป็นที่ทะเลสาบ ทั้งทะเลสาบไนออส ทั้งทะเลสาบมะนาว เขาก็เลยเอาน้ำที่ทะเลสาบเนี่ยไปตรวจ ก็เจอว่าในน้ำเนี่ยคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะมาก ไอ้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันรวมตัวกันหนาแน่นอยู่ใต้ไอ้ทะเลสาบเนี่ย มันเหมือนเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมจะบึ้มขึ้นมาได้ทุกเมื่อ แล้วมันบึ้มขึ้นมาได้ยังไง ให้เราลองนึกถึงกระป๋องน้ำอัดลม ถ้าเราเปิดแบบปกติมันก็จะแค่ซ่าๆถูกไหม แต่ถ้าเราทำกระป๋องตก หรือว่าเราเขย่า แล้วเราเปิดกระป๋อง มันจะพุ่ง นักวิทยาศาสตร์เขาคาดการณ์ว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างตกลงไปกระแทกไอ้ทะเลสาบอันเนี้ยทำให้น้ำแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันอัดอยู่ข้างล่างเนี่ยพุ่งออกมา ซึ่งไอ้สมมติฐานเนี้ยมันก็ไปตรงกับเรื่องของเช ที่ว่าคืนนั้นน่ะมีดินสไลด์ ทีเนี้ยพอน้ำมันพุ่งออกมา มันพุ่งมาพร้อมคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู เนี่ยมันหนักกว่าออกซิเจน มันหนักกว่าแก๊สอื่น เพราะฉะนั้นมันก็จะเคลื่อนที่ลงต่ำ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเชถึงรอด ทำไมไอ้ลุงในเรื่องตอนแรกที่เดินขึ้นเนินไปถึงรอด และไอ้คนที่อยู่ด้านล่างถึงไม่มีใครรอดสักคน พอเขาได้ข้อสรุปว่าโอเคคาร์บอนไดออกไซด์แหละ เขาก็ต้องหาวิธีแก้ละ เพราะว่าถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวไอ้เหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้นอีก เขาก็เลยเอาท่อเล็กๆเนี่ยมาเสียบไว้ตามจุดต่างๆของทะเลสาบ เพื่อเป็นช่องระบายให้คาร์บอนไดออกไซด์พวกนี้มันออกมา ปัจจุบันพวกนักวิทยาศาสตร์ก็ยังคอยไปเช็คไอ้ทะเลสาบ สองสาม อันนี้อยู่เรื่อยๆว่าปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์มันลดลงบ้างหรือยัง อันนี้ก็คือเรื่องราวของคนที่เขารอดมาได้จากเหตุการณ์ทะเลสาบทั้งสองเหตุการณ์